อ่ะ
น่ะ หน้าทุ่ง
เล้งทางกิกบัดวิ่งหาย นิดวิดีโอให้ได้นี่
โอ้จังเคย ไตร
ปลา ปลาขอดปลาแห้งขอดตามนา เนาะไตรอะเนาะแต่กับเพื่อน ปลา
ชีตรงไตรกับเพื่อน กินได้ไหม
กินได้หมดแหละ
กินตั้งไตรกับเพื่อนนะครับ
ปลาแห้งขอดตามนา
โขดตามหน้า
ปลาซิว ปลาซิวปลาสอย โอ้ปลาดุกปลาช่อนไอปลาช่อนเยอะ
ลูกปลาช่อนเยอะอยู่
ปลาช่อนเยอะ ปลาซิวก็ตัวใหญ่ๆด้วยปลาซิว มันไม่ใช่ตัวเล็กนะ
นี่ เธอแต่ไปนะมันนะ เนี่ยนี่ปลา
ใครจะไม่อยากจับก็ดูปลาซิวตัวใหญ่ๆนะใหญ่จน ไม่ได้สูบสะลูกไอปลาช่อนมันเลยเยอะ ลูกปลาช่อนกับลูกปลาดุก ปลาซิวก็ใหญ่ จับปลากัน
มาดู สีตึงไอ้
สิต้องไอ
นั่น
จังหวะกบสิต้องไอ เฉพาะแต่ตรงนี้ก็ได้อย่างเยอะแล้วนี่
เยอะแล้วนี่ได้มากลับแล้วนี่
มองไปคิดว่าไม่มี
นี่เลิกตามตื้อ
ก็ตอนนั้นฝนมัน ฝนโอ้ฝนจริงๆเลย
จะนับ ในหมู่ตาม
นี่ฝนทิ้งช่วงแล้วนี่ กินปลาแห้งคอเท่า มันโผล่ขึ้นนะตรงนั้นที่ตาจับ
ไปตอนไหน ถ่าย วิดีโอไว้หรือเปล่าครับ
วิดีโอไว้ตัววิดีโอเก็บตัวนี้
ครับ นี่แล้ว เรียกว่า วิถีชุมชนคน เสาะกล่าว <laughs> ชาวนา
จับปลาแห้งคอด จับปลาแห้งตามจรุงเสร
<laughs> นะ เอาไปทำอะไรกินครับ เอาไป หาถุย
เอาไปกอบเอาไปหมก
เอาไปหมก เอาไปกับนะครับ
ไปกอบ
วิตามิน แคลเซียมดีครับ
ปลาเล็กเนี่ยกิน ได้ทั้งกระดูก
ครับ อย่างน้อยก็ได้มื้อหนึ่งแล้วเนาะ ค่ากับข้าวมื้อหนึ่ง
โอ้ยตั้งเยอะตรงนี้เยอะอยู่ มีแต่ปลาซิวตัวใหญ่ๆเลย
อย่างน้อยก็ได้ค่ากับข้าวมื้อหนึ่งครับ นี่ แค่ปลาซิวยังตัวใหญ่เลย
ถ่ายทอดสดแล้วเนาะ กระบัดเด้อ
ฮะ
ปิดเด้อ
โบ เอาให้มันก่อน
มันยังไม่พอบ่
ไม่ผ่านฮะ
ใหญ่ๆตรงนี้ใหญ่ๆฉันขึ้นมาระหาบเลย ปลาซิวตัวใหญ่ๆ
นี่ก็ได้
ได้กอบหนึ่งเลยใช่ไหม
ได้กอบหนึ่งเลยแล้วนี่ มันมาก๊อบ นี่ ขนาดยังไม่ตักนี่ นี่ไม่แค่น้อยๆที่ไหนแล้ว
ก็ตักเอาแต่น้ำออกคอยจับมันทีละตัวทีละตัว
ตักน้ำออกเลยแหละติดมากับน้ำโดยตับตึกนะ
ไม่มีใครกล้าจับตรงนี้ต้องเอาข้าวมาจู้นะตรงนี้
บอก เยอะเล็ด
ได้ตั้งเยอะแล้วนี่
นี่มันก็ดี ได้มากับยอดเลย
มองไปเหมือนกับไม่มีปลา
<laughs> ที่ไหนได้เป็นบึ๊บ
เพ่งบึบ
บึ๊บเหมือนกันนะครับ
มองไปว่าจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ ดูมัน เงียบๆ ปลาซิวมีตัวขนาดนี้
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย อ่ะ ตัวบักเอฟเลย
นกไม่เห็นเนาะ
นกมันไม่รู้มั้ง ถ้านกรู้
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
นกเกาะเวง
นั่นปลาช่อนมันมุดอยู่ตรงนั้น มุดอยู่ตรงหญ้า นู่น
นู่น
นู่นวางตรงนั้นเลย เอามาก็เปื้อนคอยแล้ว เดี๋ยวมันเละเปื้อน นั่นมุดอยู่ตรงนั้นปลาช่อน
นี่ครับโอ้ จับเอาจับเอาครับ
ปลาดุกปลาช่อน
ปลาช่อน
มันมีสองรุ่นรุ่นตรงนี้รุ่นใหญ่นู่นรุ่นตรงนู้นมันเล็กกว่านี้
ตรงนี้นะ
มันแยกกัน รุ่นตัวแรกแยกรุ่นกันตัว
มาขึ้นมาจากสระนี่เลยเนาะ
มันจากสระไม่ได้สูบสระเด้
ในสระ2 ปีแล้ว
ปลาเต็มเลย
เต็มเลย
ขึ้นไรมันออกไข่ปลาวางไข่ อันไหนที่มันไม่ยอมลงก็เสร็จเราแหละ ใครจะปล่อยให้มันไปเนาะ ปล่อยไปเราก็ไม่ได้กินมันก็ไปทั่วแล้ว
ไปทั่วแล้ว
เรื่องอะไรมันจะอยู่สระเรา แต่ปีนี้ได้บุญนะไม่ได้เราไม่ได้สูบสระ <laughs> ได้บุญเยอะ
เยอะแล้ว
ไม่ได้บุญเยอะอันไหนที่เหลือก็เป็นของเรา อันไหนที่เหลือที่มันไม่ยอมลงไปเป็นของเรา ปีนี้ได้บุญเยอะ ได้ตั้งเยอะตัวนี่โอ้
นี่ดูดิ มันมาทอง
ได้ตั้งเยอะนี่
หมกหนึ่งเนาะ
หมกหนึ่งเลยหมกใหญ่ๆเลยเลย หวานไปทั้งหวานตรง
อ้าวนี่ไงกระโดดมานี่
เอาตัวใหญ่เลยเลยตัวใหญ่
กระโดดมา
เตรกเพลื่อยปลากำเพลื่อย
ปลากำเพลืองนะครับ ลูกปลาหมอ ปลากำเพลือง
ปลากำเพลื่อย
ทำปลาร้านี่อร่อยเลยแหละ
ตอนนี้แหละทำปลาลา
เนี่ย
ปลากำเพลื่อยก็เรียกปลาอะไร
ไม่รู้ <laughs> เรียกมันปลากำเพลือง
นั่นนั่นนั่นมันมุดอยู่เนี่ยเห็นไหม นู่นมันมุดโผล่หัวขึ้นมา นั่นน่ะหัวมัน
เนี่ย คัดนะครับ อย่างนั้น มันจะโดย มันจะเอานี่ไป
<laughs> นึกว่ามันได้ตอนนี้ไม่น้ำน้อยๆเอง
แค่นี้ ก็อิ่มไปมื้อหนึ่ง 3 คนก็อิ่มนะครับ ใส่ผักเยอะๆ
ต้องใส่แต่ใบมะขาม
<laughs> ใบมะขามบ่
ใส่แต่ใบมะขามกรอบเลย
อบ ซีอาซีอาโซ
อยู่แต่มุมนั่นแหละ มันสมัยแต่ก่อนเนาะเป็นอย่างเงี้ยไม่เคยได้จับปลาแบบนี้นานเลยได้
นานแล้ว
<laughs> ไม่เคยได้จับปลาแบบนี้นานแล้ว เพราะมันไม่มีให้จับเหมือนอย่างเงี้ยเพราะปีนี้เราไม่ได้สูบซะ <laughs> ปลาเลยเยอะ เพราะน้ำมาแต่ต้นปี จะสูบก็น้ำเต็มตลอดน้ำเต็มตลอดดูสิปลากระโดดเต็มเลยในสระ
ไม่ได้สูบมา2 ปีแล้วจ้า มองเห็นเงียบๆงี้นึกว่าไม่มีปลา
ยังไม่มีปลาเกือบเดินเลยแล้วเมื่อกี้
โอ้ปลาดุกตัวนี้
ปลาดุกมีปลาดุกด้วย
ลูกปลาดุก
ลูกปลาดุกลูกปลาช่อน ปีนี้น้ำมาเร็วปลาเลยขึ้นมาก็มาวางไข่ได้เลยสบายเลย ว่าปีนี้ปลอดกว่าปีนี้ปลอดเว้ย มาอยู่สระนี้ สระนี้ไม่ได้สูบ ใจพาลูกมาเล่นในตอนฝนตกหนักๆมันไม่ลงไป มันลงไปแต่ตัวแม่มันปล่อยลูกมันอยู่ไง
ลูกไม่ลงตาม
ลูกไม่ลงตาม
ลงไม่ทัน
ลงไม่ทัน ฝนดีจริงๆอ่ะปีนี้
เนี่ยน่าเนาะ
เนาะตรองเบ็ดสมาวเขียวๆ
ได้แล้ว พอได้กินอยู่ เนี่ยไตรนี่แค่นี้เจ๊ เนี่ยแต่โคลนบ่
ยังไตรโคลนหั่นน่ะ ไอ้กี่หาไตรเอ้ยเนาะ มีทุกชนิดเลยเนาะ
ปลาเนื้ออ่อนบ่
ไม่ใช่
ไตรโคลน
ยังเป็นไตรโคลนเต้
แต่ไม่ใช่ไตรโคลน
แต่มันเหมือนมันเป็นปลาอะไรเนาะปลาปากแหลมๆมีปลาทุกชนิดเลยในนี้ โน่นตรงนั้นก็ดินเดวๆอีก ถ้าฝนไม่มาพรุ่งนี้แห้งหมดเลย เสร็จนกเลย
ใครถูกหวยก็ไม่เป็นไรครับเราภูมิใจที่อยู่ในทุ่งนา
<laughs> ได้ปลาไปกอบ
ได้ปลาไปกอบ
ตรงนั้นตัวหนึ่ง สมัยแต่ก่อนเขามีสวิงมีอันนี้ก็ตักใส่ตักใส่ตักใส่
อ๋ออันนี้เหนื่อยเนาะ
ทุกวันนี้ไม่ได้ซื้อไว้
ชีวิตแบบนั้นหมดแล้ว
ก็ตักใส่ตักใส่สวิงแล้วค่อยไปล้างในน้ำใหญ่
นี่ตื่นกระตรอง ยายกิน ปลาไหลเป็นไหม
กินเป็นหมดทุกอย่างเลยแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่ามัน
หายาก
ไม่ มัน ระกิกระกืมแล้ว ทุกวันนี้กินของ เลือกแล้ว แต่ก่อนกินไม่เลือก
ทุกวันต้ม
ทุกวันตอมแล้ว คล้ายๆว่า มัน กินอะไร มันออกคาวๆกินของยากวันเนี้ยพอแต่แม่ว่า สมัยไอเรากินได้แม่กินไม่ได้ทำข้าวให้แม่กินตำพริกถ้าไม่ใส่ จู โดนบน พอทุกวันนี้มาโดนเข้าตัวเอง
เข้าใจเลย
เข้าใจเลยว่าทำไมคนแก่กินของกินอะไรก็คาว
กระดำตู้ด้วย
กระดำตู้
ตู้
ตุ้ยนะ ไม่นานเดี๋ยวก็มันก็มีแหละในสระนี่ ลูจำสีกระดำตู้เลย
<laughs>
<laughs> เจ้าบ้านนำนะ
เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้ว
2 ปีแล้วเมื่อไรจะได้
อะไรจะได้ มันไม่ใช่ของแท้นะเลย ต้องรอของแท้ ไม่เอาของปลอมไปให้ฉันหรอก <laughs> ของปลอมเยอะแยะเลยในตลาด <laughs> ไม่เอาของปลอมไปให้ฉันรอของแท้
โอเค
รอของจริง
ไปล้างที่บ้าน เอ้ย ดู
หน้ามืดอ่ะ
บอล
มันกระโดด
ตัวชอบลูกเพาะมัน นี่เห็นไหม เนี่ยสองตัว
สองตัว ใช่
นี่ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากปลาช่อน นี่ปลานี้ปลาปากแหลม มันกระโดดออกเลย
ชอบเพาะ
จะมุยเพาะเต็ม
เราข้ามไปมันก็เด้งอย่างนั้นแหละ จนแห้ง
มันกลัวจับมัน
ไก่เพาะไปเจอ
มันซ่อนตัว
ซ่อนอยู่ในโคลน
โอ้ยทำไม่ออกมาพรุ่งนี้ก็ตายหมดแหละ
ตายหมดเลย นี่ไง เห็นไหม นี่ อีกบึ๊บ
เนาะมันเอาหางเข้าไป มันจะกอมกันอยู่ อ๋อมันซ่อนอยู่
นี่ไง สี่ตัว
สี่ตัว
ซ่อนอยู่คน เละตรงกลางอยู่แถวนี้เลย
นี่ปลาปากแหลมนี่ ส่วนทำไม่ออกก็เลยอยู่ในนั่นแหละ น้ำน้อยๆได้ตั้งเยอะนี่
ตรงไหนอีกซ่อนไว้ กินชอบเลิกโม ยี่กุย
อืม
ไปนี่สระนะ
อืม
แล้วชอบแบบตัวรุอะตามปรุง
อืมอืม
ตวงไงนะ
ตรงตรง
เออ
ไง
ไก่รัวๆตัวนี้
นั่นเองนี่นี่
คือจีนะ
โน่นโน่น ไม่ใช่
ที่
เออนั่นแหละ
นี่นะ
ไม่ใช่บ่
ที่โอ้ย
มันดิ้นดิ้นอยู่
ปลาเนื้ออ่อน โอ้โห
นู้ยมุยเต็นเองอ้าวโว้ยไตรไกลมุย
นี่
ตรงนั้นแหละเมื่อกี้เห็นดิ้นตรงนั้นแหละเมื่อกี้
มันตะบอ มันตะบอเข้าไป
นี่ไตรโคลนค่ะไม่ได้
ใครไตรโคลน
ไม่ใช่ เออเนาะไตรโคลน นั่นนั่นนั่น
ไม่เกินไป
นั่นนั่น ปลาโคลน ไตรโคลนเตอนี่บด
โคลน
เออมันแต่ไตรโคลนติดตุย
นี่
อืม อืม เออกายเต้ายิ่งเคย มุดอยู่ใน
เพราะ
เออมันมุดอยู่ นี่ตรงนี้เด่นตรงนี้ โน่นน่ะไตรโคลนไอ้นี้โอ้ปีนี้ปลาโคลนก็เยอะนะ ปลาโคลนก็เรียกอะไรปลาอะไรปลา
ปลาปากแหลม
ปลาบักแล้ว
แปลว่าไตรโคลน
ไตรโคลน มันไม่ออกมาดิ้นอีก
ไตร เดินตัวเอง เกาะโผ เจ็ดมาแถวนี้ไหม
ต้องเอาข้าวมาปลูกหน่อยเอาจอบมาขุดปลูกได้หนึ่ง
แบบก็ดำ นูฮะ เฮ้ยหายตัว นี่แหละ
จอบมาขุดปลูกข้าว หมดแล้ว
ตอน ข้าวอันนี้แล้วค่อยมาดำเนาะ
เอามาขุดเลยขุดปลูก
ลูก
นี่เห็นดินตรงนี้ เห็นดิน
เอาเยอะ นี่ก็เมียนเสาเลยมันปู ต้องมาดำเอาใช่ใช่
ไปจอบมาจีจี กระบัดเด้อ
ครับ
เสร็จแล้วไปล้างมือ